ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมสิมารีวิวปืนอัดลมสูบมือแปดมิลเนาะครับพี่น้อง มีพี่น้องเพิ่นได้เอามาให้ผมสอบเนาะครับ ปืนบอกนี้ไว้ใช้งานเกือบ เกือบสิบกว่าปีครับเพิ่นว่าครับพี่น้อง นี่ครับ จนว่าพันไทยมันเบี้ยวมันงอครับพี่น้อง บ่ตรงครับ ผมก็เลยเปลี่ยนลูกยาง โอลิงตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัวแล้วก็เปลี่ยนสูบใหม่ครับฟอยสูบหมดครับ เดี๋ยวผมจะมาลองยิง ขวดพลาสติกขวดนี้บ้างนะครับพี่น้องครับ ผมก็ สูบลงมาแล้วครับประมาณ ยี่สิบเที่ยครับยี่สิบครั้งครับ มามันดิ ยิงตัวนี้ได้ป่ะครับ ปืนมาใส่งานมา เกือบสิบกว่าปีครับพี่น้อง เดี๋ยวมาทดลองมั้งครับ นี่นะครับเป่าอย่างครับเดี๋ยวมาลองยิงกันครับ ทะลุครับพี่น้อง ก็ถือว่าแห้งใส่ครับสูบยี่สิบครั้งครับ เดี๋ยว ผมจะลองเบิ่งความแม่นมันครับพี่น้องสิยิง สิยิงเอานี่ครับเอาจุดดำๆนี่ครับ ที่ตั้งไว้ระยะ ประมาณสิบกว่าเมตรนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมายิงจุดนี้ครับเนี่ย ครับพี่น้องครับก็ แม่นเขาปอครับพี่เดินมาอีกแล้วครับ หักแตกเลยครับพี่น้อง ครับแม่นก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่า ต้องไปเปลี่ยน พันท้ายใหม่นะครับเพราะงอ แต่ความแม่นความแม่นก็ใช้ได้ตามปกติแล้วครับ ปืนที่บ่ได้ใช้งาน ยี่สิบปีพี่น้อง ครับผมกับงอเลย ครับ งอยางแห้งครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมลงคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ